มาครับเพื่อนๆ วันนี้มาทำถ่านไบโอชากันนะครับ อ่านะครับ เราจะใช้ แกลบดิบนะครับ รองก้นหลุมก่อนนะครับ สังเกตดูนะฮะ หลุมเนี่ยเราจะทำเป็น แอ่งกระทะนะครับ เพื่อให้อากาศเนี่ยนะครับเขา ลอดผ่านได้นะครับทำให้การเผาไหม้เนี่ยหมดจดนะครับ นี่ครับ เราจะรองด้วยแกลบก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้แกลบดำนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ใช้นะครับ ใบไม้ใบหญ้านะนี่ผมจะใช้ใบอ้อยนะครับ รองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ชั้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิ่งไม้เล็ก ๆนะครับ กิ่งไม้เล็กกิ่งไม้แห้งเนี่ยเอาไว้ชั้นนี้นะครับ แล้วก็ชั้นต่อไปก็จะเป็นกิ่งไม้ใหญ่นะครับ วางเรียงตั้งแต่นะครับ แกลบดิบมา ชั้นที่สองก็เป็นใบไม้ ชั้นที่สามก็จะเป็น กิ่งไม้เล็กๆนะครับ แล้วก็ขนาดกลางนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเผาเขานะครับ จากด้านบนลงไปนะครับ ให้เขามีการเผาไหม้นะครับ อ่าช่วงแรกๆนะครับ ก็จะมีควัน ประมาณหนึ่งนะฮะแต่แป๊บเดียวครับ พอไฟติดลุกนะครับ ควันก็จะหายไปนะ เพราะว่านะครับ การเผาถ่านไบโอชาเนี่ยเขาจะดูดควันนะครับ ลงไปเผาไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้การเผาแบบนี้นะครับ มีควันและมีมลพิษน้อยมากครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับ กิ่งไม้ที่เรา เคยเผาทิ้งนะครับ ไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ แล้วเผาแล้วเป็นขี้เถ้านะครับ เรามาเผาแบบนี้นะครับ เราจะได้ถ่านไบโอชานะครับ ไปใช้และที่สำคัญคือนำไป เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มได้ด้วยครับอ่านะครับ เพราะว่ามันเป็นการเผาถ่านที่เขาเรียกว่าเป็นการเผาที่หมดจดนะครับ เป็นถ่านที่บริสุทธิ์มากครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเอาไปเผาไปทำ นะครับ ไปเป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มนะครับ ก็จะไม่มีควันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีการจุดระเบิดเลยนะครับ อ่า แต่ว่า วิธีการวันนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูว่าการทำไบโอชาเนี่ยเพื่อไปเป็นวัสดุปลูกนะครับนี่ครับ พอเขามอดหมดแล้วนะครับ เราน้ำราดเลยเพื่อนๆ อ่า ราดให้ทั่วราดให้แห้งนะครับ เอาน้ำราดจนกว่าควันเขาจะหมดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับราดเลย การราดน้ำแบบนี้นะครับทำให้เนื้อถ่านเนี่ยเกิดการระเบิดตัวภายในนะครับ มีรูพุนเนี่ยเวลาเรานำไปเป็นวัสดุผสมดินปลูกนะครับ เขาจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะครับ และที่สำคัญก็คือในถ่านก็จะมีคาร์บอนเยอะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะได้ถ่านสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตนะครับเมื่อกี้เราใส่ไม้ไผ่ไปนะครับ นี่ครับ ไม้ไผ่ก็ยังเป็นลำอยู่เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นลำสวยเลยครับ สามารถที่จะเอาไปใส่นะครับ ต้นไม้ได้เลยครับเพื่อนๆนี่ ลองนำไปทำดูกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ถ่านไบโอชาไปใส่ต้นไม้กันครับ ขอบคุณครับสวัสดี